เมนูวันนี้ของครัวพี่ศิริไก่ใต้น้ำนะคะ นี่ แซ่บๆยั่วๆนัวๆ เอาข้าวเหนียวมาจ้ำเลยค่ะเพื่อน ใส่หน่อไม้ส้ม แซ่บหลาย สวัสดีค่ะเพื่อนพี่ศิริพาเพื่อนมาเข้าครัว วันนี้เราจะมาทำเมนูไก่ใต้น้ำกันนะจ๊ะ มาเลยค่ะเพื่อนเรามาเริ่มทำกันเลยนะจ๊ะ นี่อันนี้คือ ไก่ เป็นเนื้อไก่น่องติดสะโพกเนาะเห็นชัดนะเพื่อน พี่ศิริก็จะเพิ่ม อันนี้คือ สมุนไพรก็มีตะไคร้หอมกระเทียมข่านะคะใบมะกรูดแล้วก็ พริกสด ใส่ลงไป พี่ศิริเอาไป เอาไปปั่นเอานะเพื่อนๆไม่ ไม่โขลกอากาศร้อนเนาะโขลกไม่ไหวแล้วเพื่อนๆโขลกตำไม่ไหว ร้อน นี่เราจะผสมกับเครื่องแกงเนาะ เครื่องแกงใส่ไปหนึ่งช้อน แล้วก็ พี่ศิริก็จะ คนให้เข้ากัน นี่เราก็จะใช้ หน่อไม้ อันนี้เป็นหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองเนาะ หน่อไม้ดองพี่ศิริเอาไป เอาไปต้มให้มันจืดก่อนนะ ไปต้มให้จืด ใส่ลงไป เราก็ดูนะว่า จะเยอะน้อยประมาณไหนนะ อ่ะ ก็จะมา คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน แล้วก็จะ ปรุง เราจะดูว่าหน่อไม้เยอะน้อยเนาะเพื่อนเนาะ จะใส่หน่อไม้อีกนิดนึง ประมาณนี้ หน่อไม้เยอะก็ไม่อร่อย พี่ศิริก็จะใส่ใช้ปรุงรสหนึ่งน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าน้ำเพื่อน พี่ศิริก็จะใช้ ใช้สอง ทับ สองทัพพี แล้วก็ ใช้น้ำปลา น้ำปลาจ้ะ น้ำปลา ทิพรส อันนี้พี่ศิริกรองมาใส่ขวดเล็กเพราะว่า ขวดใหญ่รูมันใหญ่ ทิพรส ใส่เป็นหนึ่งทัพพี โอ้แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสดี ผงปรุงรสดีผงนัว หนึ่งช้อนพูนพูน ก็คนไป คนให้เข้ากันก่อน ก่อนที่เราจะนำไปใส่หม้อนึ่ง นี่พี่พี่ศิริใส่ใบมะกรูดลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อความหอมเนาะแต่หอมอยู่แล้วเพราะว่าเครื่องเยอะ อืม เดี๋ยวเราจะไปเติม นำไปใส่ใน หม้อซึ้งนะเพื่อน นี่เราก็คลุกเคล้าได้เข้าที่แล้วนะเพื่อนนะ นี่เราก็จะเอามาลง ในหม้อซึ้งนะ เนี่ย ใส่ลงไป นี่หม้อซึ้ง ลังถึงอ่ะไม่ใช่ลังถึงเป็น หม้อเป็นหม้อที่เอาไว้นึ่งข้าวเหนียวนะ นี่ใส่ไป เราไม่ต้องใช้น้ำนะเพื่อนเราก็ นี่แห้งๆแบบเนี้ยเดี๋ยวพอ พอเวลาที่เรา นำไปตั้งไฟนะนำไปตั้งไฟเดี๋ยวน้ำในไก่ก็จะออกมาใช่ไหมคะแต่วันนี้พี่ศิริไม่ได้ใช้ไก่บ้านนะพี่ศิริใช้ไก่ ไก่ที่ท้องตลาดนี่แหละ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปนึ่งกันเลย เราก็นำมาตั้งไฟแล้วนะจ๊ะนำไก่เรามาตั้งไฟแล้วเพื่อน เสร็จแล้วเราก็เตรียมน้ำมาหนึ่งลิตรใส่กระมังมาแบบนี้ นี่ นะจ๊ะเป็นไก่ใต้น้ำ ติดเตา เตาโลด ก็จะรอประมาณ พี่ศิริจะไม่เปลี่ยนน้ำนะเพื่อนๆก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ พี่ศิริเคยทำคลิปที่ผ่านมานะหนึ่งชั่วโมงไก่ก็จะนุ่มอร่อยแต่วันนี้น่องไก่เล็กอาจจะประมาณแค่สามสิบนาทีก็สุกแล้วนะจ๊ะ เราก็มาดูกันเนาะเราก็จะเผื่อๆไว้สักสี่สิบห้านาที นี่ค่ะเพื่อนๆตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆจะเห็นเนาะเนี่ย เป็นเม็ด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 ขึ้นมาเนี่ยคือน้ำเริ่มเดือดแล้วแล้วคนนี้พอน้ำเริ่มเดือดแล้ว พี่ศิริก็ จะให้เพื่อนดู ให้เพื่อนดูที่ เอ่อ ไก่ ที่นึ่งเอาไว้เนาะ นี่ แต่พี่ศิริจะไม่เปลี่ยนน้ำนะ เพราะให้เพื่อนเห็นชัดๆนี่ กำลังกำลังเดือดฝุดฝัดฝุดฝัดอยู่ แต่ว่ายังไม่ได้ที่นั้นเพื่อนนะ ต้องรออีกประมาณสิบห้านาที รอก่อน พี่ศิริก็จะ นึ่งต่อ มาเลยจ้า พร้อมเสิร์ฟ ไก่ใต้น้ำพี่ศิริ เป็นไงคะเพื่อน นี่ซูมให้เพื่อนดู เสร็จแล้วเราจะใส่ นี่เลยค่ะ กระเพรา ผักชี หอมเปรย์เนาะผักชีหอมเปรย์ ชี ใบเลื่อยผักชีฝรั่ง ใส่ไปเลย นี่ จ้ะ หอมมาก พร้อมเสิร์ฟแล้วเพื่อนๆ เราจะคลุกเคล้าให้เพียงแค่มันสลดเนาะ ผักสลดเท่านั้นจะได้สวยๆ โอเค พร้อมเสิร์ฟ ปิดไฟจ้ะ เสิร์ฟพร้อมกันเลยนะคะ ใส่ลงไปเยอะจะได้หอมๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ไก่ใต้น้ำของพี่ศิริ นี่ ใครหิวก็แวะมานะคะ แซ่บๆยั่วๆนัวๆจ้ะ พร้อมเสิร์ฟเลย ใครหิวก็แวะมาเลยเด้อจ้า บอกไว้เลยว่าแซ่บจริงๆ เมนูนี้ ต้องสูตรนี้นะคะ อันนี้ สูตรนี้พี่ศิริก็ ไปดู ช่อง เอ่อ ช่องอะไรนะ เป็นพี่ที่ทำช่อง YouTube เหมือนกันเพื่อน แต่ว่าเขาจะทำเมนูนี้ได้น่ากินมากๆ พี่ศิริก็ ไปดูเขาแล้วก็เอามาทำนะคะ ก็เลย ได้สูตรนี้มา เป็นสูตรที่ พี่เขาก็ทำ ทำขายเขามีงานประจำนะ แต่เขาก็ทำ ทำขายทุกวันหยุด น่าทานไหมคะเพื่อน จ้ะ เสร็จแล้ว ไก่ใต้น้ำพี่ศิริน่าทานมากๆ ใครหิวก็ แวะมานะคะ นี่ แวะมาทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ จ้า สวยงามเลิศเลอ หอมน่าอร่อยมาก เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูนี้ ไก่ใต้น้ำของพี่ศิริ ถ้าเพื่อนชอบเมนูนี้ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้พลาดชมคลิปเมนูอร่อยๆจากครัวพี่ศิรินะจ๊ะ ไปแล้วนะคะเพื่อนทานข้าวพร้อมกันค่ะ